จากโรงเรียนแรกในโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต และทุกๆแห่งที่เราไปกับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในวันนี้ ผู้ประกอบธุรกิจที่รับผิดชอบต่อสังคมดีเด่นแห่งเอเชียปี 2014 เพราะอีซูซุไม่ได้ให้แค่น้ำดื่มสะอาด แต่เราให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเด็กไทย อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต
ปฏิเสธไม่ได้ว่า รถยนต์ถือเป็นหนึ่งในปัจจัยในการดำรงชีวิตของผู้คนในสังคมปัจจุบัน โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ ๆ นอกเหนือจากความสำคัญในการเป็นพาหนะเพื่อการเดินทางแล้ว รถยนต์ยังเป็นเครื่องบ่งชี้สถานะทางสังคมอีกด้วย ที่ผ่านมา อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยในปี 2556 ต้องเผชิญกับความผันผวนอย่างมาก ทั้งจากผลกระทบโครงการรถคันแรก เศรษฐกิจชะลอตัว และปัญหาทางการเมือง
ในภาพรวมของอุตสาหกรรมเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าในกลุ่มของรถยนต์ที่เป็น mass market เนี่ยนะฮะทั้งปีเราเห็นว่าตัวเลขเนี่ยตกลงมาประมาณ 30-40% นะครับอันนั้นก็อาจจะมีผลพวงมาจากช่วงก่อนหน้านี้มันจะเป็น first car campaign หรืออะไรก็ตามนะครับของเราเองเนี่ยในกลุ่มของ premium segment นะครับไม่ได้มีผลกระทบในเรื่องของแคมเปญอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขายก็มาตาม cycle ของเขานะครับเพราะฉะนั้นผมก็ดูว่าในกลุ่มของลูกค้า BMW ก็ตามเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้ออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการคือความเชื่อมั่นนะครับของสภาพเศรษฐกิจโดยรวมของความเชื่อมั่นในแง่ของทิศทางทางการเมืองนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยตัดสินใจในการซื้อได้ง่ายขึ้น
ล่าสุดกับสถานการณ์ในช่วง 10 เดือนของปีนี้ ตลาดโดยรวมมีปริมาณการขายที่ลดลงถึง 36% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา สะท้อนภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจ จนถึงการส่งออกและการท่องเที่ยวที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ ประกอบกับอัตราเงินเฟ้อที่ชะลอตัว ส่งผลให้ภาคธุรกิจและครัวเรือน ระมัดระวังเรื่องการลงทุนและใช้จ่าย ขณะที่ตลาดรถยนต์ซบเซา แต่การแข่งขันในตลาดกลับร้อนระอุ เมื่อค่ายรถทุกค่าย ต่างแข่งขันกันอย่างดุเดือด ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% ฟรีดาวน์ไปจนถึงดาวน์ต่ำเพียง 5% เหล่านี้ คือสิ่งที่พบเห็นได้ ในการจัดงานเพื่อกระตุ้นยอดขายรถยนต์ในช่วงปลายปีนี้
ปีนี้เนี่ยก็จะเป็นรถที่หลากหลายมากขึ้นนะครับเพราะเราเชื่อว่าพอรวมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยความหลากหลายของยานยนต์เนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมากขึ้นเนื่องจากว่าประเทศไทยเราเมื่อก่อนเนี่ยเรามีความถนัดทางด้านรถกระบะนะครับแล้วก็รถอีโคคาร์นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยไปประเทศอย่างอินโดนีเซียหรือมาเลเซียเนี่ยเขามีความถนัดทางเรื่องของรถ SUV รถ MPV นะครับเพราะฉะนั้นพอรวมกันเนี่ยมันก็จะเกิดความหลากหลายก็จะเกิดรถ ในรูปแบบต่างๆที่ทำให้ผู้ที่จะซื้อรถในงานเนี่ยครับก็มีทางเลือกมากขึ้นนะครับก็เลือกรถที่ถูกต้องกับวัตถุประสงค์การใช้งานมากขึ้นครับตัวเลขเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 50,000 คันนะครับซึ่งก็เราดูจาก ทั้งปีที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์ค่อนข้างเหนื่อยนะครับเนื่องจากว่าในปี 2 ปีที่แล้วเนี่ย ตัวเลขโตขึ้นมากนะครับโตถึง 80% ทีเดียวนะครับแล้วก็ ปีทั้งปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันตกลงประมาณ 40% นะครับแต่ถ้าเราวิเคราะห์เป็นไตรมาสแล้วเนี่ยก็จะมีอัตราลดลงที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจนเราคิดว่าในช่วงปลายปีนี้น่าจะเริ่มผงกหัวขึ้นแล้วก็กลับสู่ดีมานด์ปกติของประเทศไทย
รถเสียทำไงดี
เดี๋ยวโทรตามช่างก่อน ทำได้ไงเนี่ย
ก็เขาฟังนี่ไง FM 89.5 ใครๆก็ซ่อมได้แค่ฟัง Motor Solution ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 4 ทุ่ม
ฟังบ่อยอะ
ตลาดรถยนต์ ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบ่งชี้ภาพรวมทางเศรษฐกิจของเมืองไทย ที่เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัว จากมาตรการกระตุ้นของภาครัฐ ประกอบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่จากค่ายรถยนต์ต่างๆ ตลอดจนการจัดงานมหกรรมยานยนต์มอเตอร์เอ็กซ์โป เหล่านี้ ถือเป็นปัจจัยบวกในการกระตุ้นตลาดรถยนต์ เพื่อให้ฟันฝ่าวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ไปให้ได้ และกลับมาเป็นหนึ่งในเสาหลักทางเศรษฐกิจของไทยอย่างมั่นคงต่อไป